ผมไม่มีตัว main ทำยังไงดีพี่ ผมจะอยู่ได้ไหมในโลกใบนี้ โอเค ทุกคนเฟย์เชื่อว่าคนที่ดูช่องเฟย์เนี่ยก็คงจะคิดเหมือนกันนะว่าแบบว่า เฮ้ย หรือว่าจริง ๆ แล้วแบบการที่เราไม่มี main เนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่า หรือมันแบบไม่ปกติหรือเปล่า ทุกคนมันจะต้องมีตัวละครหลักใช่ไหมอะไรแบบนี้แต่เฟย์ขอบอกเลยนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีตัว main ก็ได้นะคะทุกคน คือเราอะตัว main อะมันเป็นการเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมเฉยๆอะทุกคน แบบบางทีอะเราเจอตัวที่ชอบเราก็อยากเล่นต่อใช่ไหม คือที่เฟย์พยายามให้ทุกคนหาตัว main เนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะว่าแบบทุกคนต้องมีนะ แต่ว่าการที่เรามีตัว main เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นสนุกขึ้น มันจะทำให้เราแบบอยากเล่นเก่งขึ้น อยากพัฒนาฝีมืออะไรแบบนั้น เอง ใช่ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มีตัว main เลย ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่แปลกเลยสักนิดหนึ่งนะทุกคนไม่ต้องคิดว่าตัวเองแบบเฮ้ยผมแปลกผมไม่มีความสามารถไม่ใช่แบบนั้นนะ บางคนมีตัวละครที่เล่นได้หรือว่าแบบเล่นได้ดีมากๆเป็นสิบแล้วว่าบอกตัวเองเนี่ยไม่มีตัวละคร main เนี่ยมันก็มีเหมือนกันทุกคน ดังนั้นไม่ต้อง worry ไปนะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมีตัว main ขึ้นมาจริงๆ อยากรู้ว่าเออการที่เรามีตัว main เนี่ยมันจะรู้สึกยังไงมัน feeling เป็นยังไง แล้วเขาหากันเจอได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเฟยจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยมาเป็น main mage เลนกลางได้ยังไงนะคะทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วเฟยก็หวังว่าจะมีคนมาคอมเมนต์เรื่องราวประสบการณ์ของตัวเองเช่นเดียวกันนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตาดา ใหม่ เว็บเติมเกมราคาถูก Golden เติมเกม เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้นสำหรับใครที่อยากเติม แอล แอล นะคะ คุณใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้นนะ รับของเร็วง่าย easy สะดวกสุดๆ ใครที่สนใจอยากเติมเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้นะ อย่าลืม at ด้านหน้าด้วยล่ะ แด่และถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารของ Golden เติมเกมก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ได้เลยนะ หรือไม่ก็ไปกดใต้ลิงก์ description นะ สปอนเซอร์เขาได้อยู่กับเรานานๆ
สวัสดีเพื่อนเล่นลีกทุกๆท่านด้วยนะคะ มุมกล้องวันนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะ แต่ก็นั่นแหละเรามาเล่าเรื่องนี้นะ ก็ feel เหมือนพอดแคสต์เราก็เลยจะมาเป็น feel เหมือนเรานั่งคุยกันนิดนึงวู้โอเค ขอเล่าเลยว่า ว่าเรามาเป็น main อาริได้ยังไง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันสิบห้า นะคะทุกคนตอนที่มันเป็น client เก่าๆเลยอะช่วงนั้นอะเฟยเพิ่งมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกเลย โดยที่มีพี่ชายตัวเองเนี่ยบอกว่าจะเล่นฮอนหรือว่าจะเล่นแอลเฟยก็เลยถามพี่เทนไปว่า แล้วอันไหนมีอะแล้วอันไหนมีแบบจิ้งจอกเก้าหางบ้างอะพี่เทนก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเกมนี้เลย League of Legends มีจิ้งจอกเก้าหางอยู่ในนั้นลองไปเล่นดูเฟยก็เลยได้ทำการโหลดมาเล่นนะคะ แต่ว่าตอนนั้นอะอารีมันไม่เปิดฟรี มันไม่ได้แจกฟรีด้วยซ้ำ เราก็เลยเข้าเกมไปแล้วก็นั่งเบลอ อ้าวไหนบอกมีจิ้งจอกแล้วเราจะเล่นได้ยังไง พี่เทนก็บอกว่าก็เล่นไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็ได้อ่าเฟยก็เลยได้หยิบน้องเด็กถือไฟนะทุกคนเล่นไปเกมแรก แล้วก็ไม่เล่นอีกเลย แบบไม่เล่นอีกเลยอ่ะ คือเล่นไปเกมเดียวแล้วไม่เล่นอีกเลย เป็นแอนนี่ no item no damage no ตาย no survive no no nothing เลยอ่ะ เป็นการเล่น เป็นการเล่นแอนนี่ที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน ใช่ แล้วเฟย์ก็เลิกเล่นไปตลอดกาล แล้วก็ไปแจ้งเกิดที่ Overwatch แทน ใช่ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ เค ดี เอ เพิ่งกลับมาประมาณปี สองพันยี่สิบ มั้ง มั้งนะ ที่ เค ดี เอ เพิ่งกลับมาแล้วเฟย์ก็รู้สึกว่า เอ้ย อยากกลับมาเล่นจัง เพราะว่าเห็นเหมือนว่าตัวละครจิ้งจอกเก้าหางมันได้ skin ใหม่สวย เราก็เลยได้ทำการกลับมาเล่นนะคะทุกคน แล้วตอนนั้นก็ไม่มีใครสอนเหมือนเดิม เพราะว่าเข้ามาเล่นคนเดียวเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราก็เข้ามาเล่น เล่นได้ตาเดียว เลิก ไม่เล่นอีก จบ แล้วทีนี้เฟย์ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งจนถึงปีที่เพิ่งมี Arcade เข้ามากับมีนิโค เหมือนจะเป็น Arcade รอบที่สองมั้ง แล้วก็มีนิโคแบบเพิ่งเข้ามาเลยแบบเพิ่งมาเลยอะ นั่นแหละค่ะทุกคน นั่นคือช่วงแรกที่เฟย์ได้แบบ ที่เฟย์ได้มาแตะ L แบบจริงจัง เพราะว่าเฟย์เลิกเล่น Overwatch ไม่อยากเป็นนักแข่งแล้ว ก็เลยแบบมา retire มาเล่น L แทน แล้วพอเราเล่น L เนี่ยแหละค่ะ ที่เฟย์เล่นอยู่ต่อเพราะว่ามันมีร้านค้าลับ และร้านค้าลับมี skin เค ดี เอ อารี นั่นแหละทุกคนเฟย์ก็เลยเข้าเล่นเกมแทบตลอดเวลาเลยหลังจากที่ได้ skin นั้นมา เพราะว่าเราซื้อไง เราแบบเติมเงินไปประมาณสามร้อยมั้ง เราก็ซื้อ เค ดี เอ อารีมาเล่น อื้อหือ หลังจากวันนั้นแหละทุกคน เดือนละห้าร้อย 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 จ่ายไปเพราะว่าจะเอา skin อาริ พยายามจะเก็บ skin อาริให้ครบ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองอะชอบตัวนี้แน่ๆแหละ จะเล่นตัวนี้แน่ๆ เฟยเล่นอาริไปประมาณแบบสิบตามั้ง แล้วพี่ๆที่เล่นด้วยก็ชมว่าแบบอุ้ยน้องเฟยเล่นเก่งมากเลย เฟยก็ถามว่าเฟยเก่งตรงไหน เขาบอกเฟยว่าน้องเฟยยืนในป้อมเก่งมาก ทุกคนนึกภาพนะ อาริเป็นตัวละครที่ยืนเลนได้ดีมาก sustain ก็ดี คือทุกอย่างดีมากๆ เป็นตัวละครยืนเลนที่แข็งตัวหนึ่งเลยแหละ แต่เฟยกลับโดนชมว่ายืนเลนเก่งมากเลยน้อง ตอนแรกเฟยดีใจนะ ที่แบบยืนเกาะป้อมเก่งมากเลยน้อง ตอนแรกก็ดีใจ แต่คิดไปคิดมา เอ๊ะ ปกติอาริมันไม่ได้เล่นกันอย่างนี้หรือเปล่านะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เลยไปลง rank ตอนลง rank เฟยโดนแย่งอาริไปเกมหนึ่ง เราไปเห็นอาริคนนั้นอะเขาเล่นดีมาก เหมือนเขาจะ smurf มาแล้วเขาเล่นดีมาก เฟยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วอยากเล่นได้เหมือนเขาต้องทำยังไง เฟยก็เลยได้ทำการ ศึกษาค่ะทุกคน กดเข้าไปดู replay ของคนนั้น ตอนแรกก็ดูแค่คนใน rank นี่แหละ ไปไปมามา Faker Showmaker Legit Korea ดูหมด ไม่ได้ดูแค่ Trip Text นะ เราดูเป็น gameplay เพราะว่าถ้าดู gameplay เนี่ยมันจะรู้เรื่องมากกว่านะทุกคน ถ้าสมมติใครอยากเรียนรู้ตัวละครเนี่ยเฟยแนะนำให้ดู gameplay ดีมาก ใช่ โอเค เข้าเรื่องกันต่อ พอเราเริ่มเรียนรู้ใช่ไหม เราก็เริ่มเล่นเล่นแต่อาริเนี่ยแหละ เล่นแต่อาริจนรู้สึกว่าเก่งแหละเฟยรู้สึกว่าเฟยเก่ง ใช่เฟยรู้สึกว่าเฟยเก่งอาริมาก ถ้าเทียบกับทุกตัวที่จะต้องเล่นให้ดูนะ คือรู้สึกว่าอาริเป็นตัวละครที่เฟยมั่นใจแล้วก็เก่งมาก กล้าพูดเต็มปากมากว่าเป็น main อาริ เพราะอะไรช่วงนั้น skin ครบ เล่นบ่อย mastery เต็ม เล่นเก่ง เป็นตัวพา rank ขึ้น แค่นี้ทุกคนเฟยก็รู้สึกว่าเฟยเป็น main แล้วแต่ว่าเอาจริงๆนะแค่เราชอบก็เป็น main ได้แล้วสำหรับสำหรับเฟยนะคือเฟยแค่ชอบมันอะคือถ้าสมมติเฟยไม่ชอบมันอะเราจะเป็น main มันได้ยังไงหรอถ้าเฟยไม่ชอบมันเฟยจะเพิ่มอรรถรสในการอยากเล่นได้ยังไงหรอใช่ไหม ใช่ดังนั้นเฟยก็รู้สึกว่าการที่เราแบบว่ามี main มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกอยากเล่นเกมนี้อยากเล่นให้เก่งขึ้นอยากจะแบบทำให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองแต่ไม่ต้องห่วงไปใครไม่มี main ไม่ใช่เรื่องผิดเลยไม่เป็นไร อย่าไปซีอย่าไปคงอย่าไปเครียดทุกคนชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละแบบมันไม่มีอะไรเหมือนกันหมดหรอก เฟยเชื่อว่าคนที่ไม่มี main อ่ะเผลอๆอาจจะดีเพราะว่าแชมพูแชมพูของเราอ่ะมันเยอะใช่ไหมเราเล่นได้หลายตัวแต่เฟยก็ขอไว้เก่งพยายามเล่นให้มันแบบเก่งจริงๆอ่ะสักสองสามตัวเนี่ยจะดีมากๆใช่ เพราะว่าบางคนเก่งเป็นสิบตัวแต่ไม่มี main เลยก็ดีอย่างที่เราบอก อืม นั่นแหละค่ะก็หมดไปแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องเล่าของเราเล่นอาลีก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคนคือเป็นเล่าไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันยาวไปก็เลยพยายามกระชับกระชับมันลงมาเรื่อยๆนะจนเหลือแค่ประมาณนี้อืม ประมาณนี้ค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะมาเล่าเหมือนกันนะว่ามีประสบการณ์ยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆมันมันแบบผูกพันมากเลยนะคะกับการที่เราเรียนรู้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งเพื่อที่จะทำให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุกคน มีความรู้สึกดีๆกับอาลีเยอะมากๆแล้วก็มี figure อาลีเยอะมากๆอยู่ข้างบนเต็มเลยเนี่ย ดีใจที่ได้เล่นเกมนี้แล้วก็ได้ศึกษาเกมนี้ค่ะ เย้จบแล้ว ปิ้ว